หนึ่งวันกับการเป็นตำรวจ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วไปทำงานได้ วันนี้ต้องมาทำประวัติของนักโทษเพื่อที่จะส่งให้นักข่าว ตายแล้วมีคนขับรถตกหน้าผาต้องรีบไปหาโดยด่วนเลยรออีกแป๊บนึงนะครับใกล้ถึงแล้ว
คุณตำรวจคะช่วยฉันด้วยค่ะ
ได้ครับแป๊บนึงนะครับคุณกระโดดลงมาเลยครับ คุณโดดออกมาเหอะครับ
ไม่ไม่ฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตายเป็นตำรวจภาษาอะไรฮะไม่ช่วยฉันเลยเหรอ
แต่เดี๋ยวอีกหน่อยคุณได้ตายสมใจอยากนะครับถ้าหากคุณไม่กระโดดออกมาเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่นนะครับผมจะนับ3 2 1และคุณก็กระโดดลงมาเลยนะครับพร้อมนะ3 2 1กระโดดเลย เอาคุณลงมาดิ คุณปลอดภัยแล้วนะครับ
ค่ะคุณตำรวจ
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปส่งที่บ้านนะครับ
เมื่อกี้ฉันตกใจจริงๆนะคะคุณตำรวจฉันไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เลยและคนขับรถบัสอ่ะเขาหลับในฉันก็เลยไปขับแทนค่ะ
แต่คุณรอดชีวิตมาได้ก็ดีแล้วนะครับถึงแล้วนะครับบ้านของคุณอ่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะคุณตำรวจบ๊ายบายค่ะโชคดีนะคะไม่น่าเชื่อฉันรอดมาได้ยังไงฮะรอดมาได้ยังไงก่อนฉันรอดมาได้ยังไง
เสร็จหนึ่งงานไปกินข้าวดีกว่าหิวแล้วอิ่มแล้วไปดีกว่าวันนี้ฮอทดอกอร่อยมากเลยเดี๋ยวนะทำไมรถบรรทุกคันนั้นดูแปลกๆจังอะนั่นใช่คนขับหรือเปล่าอุ้ยคนขับน่ากลัวจังอะถือดาบออกมาด้วยเขาจะเอาไปทำอะไรอะเอ้าเขาจะเดินไปไหนเนี่ยเขาจะทำอะไรของเขากันเนี่ยหรือว่าจะเป็นรถบรรทุกของโจรเขาทำอะไรของเขากันเนี่ยเปิดท้ายรถแล้วก็ยังไงต่อไม่ได้การและต้องจับเข้าคุกให้ได้
ว้าวสบายจากงานนี้แค่ขโมยของไปดีกว่าฉันว่าตำรวจเขาไม่มาเห็นหรอกแต่รีบไปดีกว่าหนึ่งข้อมาแล้วได้เวลาปฏิบัติการได้ก่อนอื่นไปเอาอาวุธในรถก่อน ฉันขโมยของมูลค่า10 ล้านมาได้นะฉันเก่งมากๆเลยเฮ้ยคุณมาได้ไงวะ
มอบตัวซะ
ไปดีกว่าอยู่ให้โง่ทำไมวะ
คิดว่าจะหนีฉันรอดเหรอฮะเอาไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนี่ เฮ้ยจะไปไหนวะกลับมานี่กลับมาบอกให้กลับมาไงกลับมาซะ โถเว้ยมันไปแล้วต้องรีบวิ่งไปเอารถแล้วตานี้แกไม่รอดแน่โถเว้ยไปไหนวะกลับดีกว่าเซ็งหัวหมอจังไอโจรคนนี้พอกลับมาใหม่อีกครั้งคอนเทนเนอร์หาย เสียงคุ้นๆจัง เฮ้ยไปไหนวะกลับมากลับมาดิเอ้ยกลับมามันหนีไปอีกแล้วเดี๋ยวนะมันขับรถไปทางนั้นก็แสดงว่าเดี๋ยวมันคงวนกลับมาทางนี้เหมือนเดิมดักรอไว้เลยครั้งนี้ไม่รอดแน่ มอบตัวซะ
ไม่มอบและจัดทำไม เออโอเคยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
โอเคนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยเต้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายวันเด็กปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ